สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อ๋อคลิปนี้ก็มาอยู่กับเจ้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด อีกรอบนะ หลังจากที่วันแรกครับมาลองเนี่ยลองนานนี่แหละฝั่งนี้ ลองแล้วยังไม่ผ่านนะครับ ลองครั้งแรกผานมันตั้งไม่ได้ครับ ใบมันเวียง อันนี้ก็ผ่านไปหลายวันแล้วไปแก้ไขมาเรียบร้อยครับ โอ้โห ตอนนี้ก็น่าจะเข้าท่าแล้ว เนี่ยโอ้ไถลึกนะ หรือว่าดินมันเปียกหรือเปล่า โอ้ได้เวทเขียวด้วย เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ้ไถสวยนะ น่าจะตั้งผานได้แล้วครับ ทำไมนานี่ดินเปียกอะ แต่ตอนลองตอนแรกดินยังแข็งๆอยู่เลยนะฝั่งโน้น ขึ้นมาตรงนี้เปียกเฉยเลย นี่เข้าดีมาก ดูขี้เมาก็วิ่งตรงแล้วครับ เขาไถสามรอบนะแล้วก็ถอยตัดเอาเลย รถ รถรอยล้อรถ โอ้เข้าดีนะ ไถลึก ใบใหญ่นะยี่สิบหกนิ้วครับ ฝนยังไม่ตกสักทีครับ ถ้าฝนตกสักรอบหนึ่งนี่ ไถสบายเลยนะ ดินมันจะชุ่มๆหน่อย เป็นรถมือสองครับคันนี้เพิ่งซื้อมานะครับ ก็ถือว่า ซื้อรถได้สวยนะ รถบ้านแท้เลยครับ เจ้าของเดิมไม่เคยเอาไปใช้งานไถนานะ ออกมาก็ไปดันดินตามแมคโครนะครับ ดันดินกองนะ อย่างเดียวเลยไม่เคยไถนา ไถน้อยมาก ซื้อมาก็มาส่งงวดต่อครับ เหลืออยู่ห้างวดนะ รถแบบสภาพใหม่มากนะ ผานนี่ไม่สึกเลยนะ ผานใบยังเต็มๆเลยนะครับ ไม่หมดเลย แต่ว่าไม่ใช่ของตราช้างนะครับเป็นของ สยามสโตร่า ตัวรถก็ มีแค่ยางหน้านะครับที่สึกนะ ดอกยาง ดอกยางหน้ามันสึกนะครับหมดแล้ว แต่ให้ดีต้องเปลี่ยนยางหน้าใหม่ครับ จบเลยนะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ตัวใหญ่นะครับคันนี้ ตัวเกือบเท่าๆกับ เอ็ม เจ็ดสิบ เลยนะครับ ตัวใหญ่พอๆกันเลย มาดูผลงาน โอ้สวยงามครับ ถ่ายได้ลึกด้วยนะ แบบนี้ลูกค้าชอบเลยนะ ดูครับความลึก อ่ะเที่ยวจบนะก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ไว้ร่องลึกเลย ไม่เป็นไรก็ ก่อนวานก็ไถอีกรอบนะครับไถกลบเข้านะ แต่ร่องก็เหลือไว้ให้ลึกอยู่นะ ดู ร่องกลางลึกเลยนะ พานใหญ่ครับ หางมันต่ำมันเนี่ย ที่จริงต้องยกอีกครับเนี่ยขึ้นคันนาก็ปาดไป มันไม่พ้นครับเวลาขึ้นคันนา ใบดันเขาก็แต่งมานิดหน่อยนะครับ ถอดใบดันออกแล้วก็นุนเหล็กนะ ถอดใบมีดออกแล้วก็นุนเหล็ก ให้มันโค้งกว่าเดิมเขาบอกว่ามันดันง่ายกว่า โอ้แทบไม่ต้องออกแรงเลย โอ้ดินตรงนี้ยังเปียกอยู่นะ ไถง่ายเลยแบบนี้ ไม่ต้องเปิดข้างก่อนละ ไถกลบเลย นี่ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ไถอีกรอบนะ ก่อนที่จะปลูกข้าวนะ อันนี้ไถรอบแรกไปก่อน ใบที่สองเวียงกับเพื่อนเลย เวียงอยู่ใบที่สองนะครับ แต่ใบที่เหลือก็วิ่งตรงหมดแล้ว เขาบอกว่าไปเชื่อมเหล็กเสริมรูนะครับรูมัน รูใบมันใหญ่กว่าเพลานะ ก็เลยเวียง แก้ไขโดยการเชื่อมนะ เอาเหล็กเชื่อมแบบ บังคับให้มัน แก้ไขโดยการเชื่อมรูนะ ทำรูให้มันเล็กลงเนี่ยใบที่สองมันยังเบี่ยงอยู่ ดูนะ แต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ไปแก้ไขมาแล้ว โอ้เจอดินแข็ง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ได้มาติดตามผลงานอีกรอบของเจ้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ไทยดีขึ้นแล้วนะ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะตามมาดูอีกเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ